สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ก็ จะได้เอาหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง ห้าตัวมาหนึ่งตัวมาให้รุ่นมาให้ชมมาให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ก็ดีใจกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ ตัวเลขก็ออกแล้วนะครับ สองตัวล่างก็ออกเลยนะครับสองหกนะครับสองตัวล่างออกสองหก ท่านไหนที่ถูกรางวัลก็ดีใจด้วยนะครับ พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ท่านไหนที่ว่าโชคดีเฮงๆปังๆกันนะครับ ก็ขอดีใจด้วยนะครับ ทุกงวดเลยนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับ ทุกๆงวดเลยนะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามช่องไทยพารวยก็ขอให้ปังๆเฮงๆกันนะครับ ตลก ทุกๆคนเลยนะครับ ก็ผมก็จะเอา สูตรหน่วยล่างมาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็จะมาเข้าอยู่ตัวนี้นะครับ พี่น้องครับเป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ได้สาม สี่ ห้า หก ศูนย์นะครับ ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลขหกนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอะไรนะครับ สองตัวล่าง ออกอยู่ที่สองหกนะครับ พี่น้อง นะครับ ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลขหกนะครับ เป็นหลักหน่วยล่างนะครับนะครับ ก็ยังเข้าดีเสมอมานะครับ สูตรนี้นะครับ <coughs> แล้วก็มาเข้าตัวนี้นะครับ เลขหนึ่ง ก็ดีใจกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ถูกรางวัลกันนะครับ จะถูกมากถูกน้อยก็ขอให้ถูกนะครับ ก็ เป็นรางวัลนะครับ ครับหน่วยล่างนะครับสองห้าตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เรามาดูสถิติเขาครับงวดแรกนะครับ ที่เขาเดินเข้ามา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สอง สามนะครับ เลขสามก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ถัดมาได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หกนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้า หนึ่ง เลขหนึ่งก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ แล้วถัดมานะครับได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้า ศูนย์นะครับ เลขศูนย์ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่าง ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ สามนะครับ และถัดมาได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้า สี่นะครับ เลขสี่ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ภายในงวดนี้ก็ผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ และถัดมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สาม สองนะครับ เลขสองก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ห้านะครับ แล้วก็ถัดมา ได้ห้า หก เจ็ด แปด สองนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกที่สาม หกนะครับ เลขหกก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่หกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่แปด ห้านะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เลขห้าก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็ได้หก เจ็ด แปด เก้า สามครับผลลัพธ์ก็ออกที่ศูนย์ หกนะครับเลขหกก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่แปดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ได้หก เจ็ด แปด เก้า สามเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกที่แปด เจ็ดนะครับเลขเจ็ดก็มาอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่เก้านะครับก็ผ่านนะครับ แล้วถัดมา ได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับผลลัพธ์ก็ออกที่สอง ศูนย์นะครับเลขศูนย์ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่สิบนะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับได้ห้า หก เจ็ด แปด สองนะครับผลลัพธ์ก็ออกที่ศูนย์ หกนะครับ เลขหกก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วถัดมาได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับผลลัพธ์ก็ออกที่เก้า หนึ่งนะครับงวดนี้นะครับ เลขหนึ่งก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับงวดที่สิบสามที่ผ่านมานี่เองนะครับได้สาม สี่ ห้า หก ศูนย์นะครับได้สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ก็ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สอง หก ก็ผ่านเป็นงวดที่สิบสามนะครับ แล้วงวดที่สิบสี่นี้แหละครับแล้วงวดที่สิบสี่นี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับพี่น้อง แล้วจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับ เอามาเป็นแนวทางนะครับสูตรทุกสูตรนะครับก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือน ทางช่องก่อนนะครับ เนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณ ตัวเลขย้อนหลังนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมาก็ได้สาม สี่ ห้า หก ศูนย์นะครับผลก็ออกที่สอง หก งวดที่ผ่านมานี้เองนะครับงวดที่ผ่านมานี้เองนะครับนะครับ ก็ออกตัวนี้นะครับสองตัวล่างนะครับ ครับ บนก็ออกอยู่ที่สาม สอง สี่นะครับ ก็ท่านไหนถูกรางวัลก็ดีใจด้วยนะครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ตัวเลขก็ชื่นชอบไม่เหมือนกันนะครับดวงใครดวงมันนะครับ จะให้ถูกทุกคนก็เป็นไปไม่ได้นะครับ จะให้ถูกทุกคนก็เป็นไปไม่ได้นะครับก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะครับแล้วก็ตัวเลขก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับ มามาลุ้นเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับว่าสูตรนี้ หลักหน่วยล่างได้ห้าตัวจะได้ตัวไหนกันบ้างนะครับต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ มามาลุ้นกันเลยครับคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับพี่น้อง ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ สามตัวบนนะครับสามตัวบน สามตัวบนก็คือตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับสาม สอง สี่นะครับผมจะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ สาม สองแล้วก็สี่นะครับเออหมึกเริ่มจะหาย เปลี่ยนนี่ใหม่นะครับ สาม สองแล้วก็สี่นะครับ แล้วก็สามตัวหน้านะครับสามตัวหน้าสามตัวหน้าก็คือตัวนี้นะครับเลขหน้าสามตัวนะครับก็มีรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองก็จะใช้ตัวนี้นะครับเก้า เก้า ห้านะครับ เก้า เก้าแล้วก็ห้า นะครับ แล้วก็รางวัลเลขท้ายนะครับท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองก็ใช้ตัวนี้นะครับ เลขท้ายนะครับสามตัวนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่สองก็ใช้สอง ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนี้นะครับ ตัวเลขก็ครั้งที่หนึ่งก็ศูนย์ แปด สี่นะครับศูนย์ แปดแล้วก็สี่นะครับ แล้วก็ครั้งที่สองนะครับเลขท้ายนะครับสาม สาม หกนะครับ อ่า ได้ตามนี้เลยนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนี้แหละครับมาคิดคำนวณให้พี่น้องนะครับ คิดคำนวณให้พี่น้องเลยนะครับเพื่อจะไม่เสียเวลาเลยนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ เราไม่ได้บังคับใครนะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ บวกตามที่ผม ขีดไว้เลยนะครับพี่น้อง นะครับ ว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับนะครับ มามาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับพี่น้องมาคิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ งวดวันที่อะไรนะครับ วันที่หนึ่งสิงหานะครับ อันนี้ได้สามอันนี้ได้แปดนะครับสี่บวกสี่ได้แปดนะครับสอง เก้า สิบแปดนี่ก็ได้แปดนะครับ อันนี้ก็ได้แปดนะครับพี่น้องนะครับ มามาคิดคำนวณพร้อมเลยครับสามบวกแปด สามบวกแปดก็ได้สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกแปดก็ได้สิบเก้านะครับสิบเก้าบวกห้า สิบเก้าบวกห้าก็ได้ยี่สิบสี่นะครับก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสี่นะครับสี่บวกศูนย์ก็ได้สี่นะครับสี่บวกแปดก็ได้สิบสองก็เอาเลขสองมานะครับสองบวกสามก็ได้ห้านะครับ ห้าบวกสามก็ได้แปดนะครับก็จะได้เลขแปด เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับพี่น้อง แปดเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมจะ มาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อ ให้ตัวเลขถูกต้องนะครับพี่น้องว่าจะลงท้ายด้วยเลขแปดหรือเปล่านะครับจะลงท้ายด้วยเลขแปดหรือเปล่านะครับ มาสามบวกแปดก็ได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกแปดก็ได้สิบเก้านะครับ สิบเก้าบวกห้า สิบเก้าบวกห้าก็ได้ยี่สิบสี่นะครับก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสี่นะครับพี่น้องสี่บวกศูนย์ก็ได้สี่นะครับสี่บวกแปดก็ได้สิบสองนะครับใช้หลักหน่วยก็คือเลขสอง สองบวกสามก็ได้ห้านะครับ ห้าบวกสามก็ได้แปดนะครับก็คือได้เลขแปดนะครับ แล้วก็นับเรียงตัวไปเลยนะครับนับเรียงตัวให้ได้สามหลักก่อนนะครับ แปด แล้วก็เก้านะครับ เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับศูนย์ แล้วก็ ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่งนะครับพี่น้องได้หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะบวกสี่นะครับพี่น้องบวกสี่นะครับอันนี้บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ สี่บวกหนึ่งก็จะได้ห้านะครับพี่น้องก็จะได้เลขห้านะครับผมครับ อืม วันที่แล้วออกอะไรนะครับสองหกนะครับสองหก หลักหน่วยก็มาเข้าอยู่ที่เลขหกตัวนี้นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วงวดนี้ก็จะได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับพี่น้องได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับ สูตรก็อยู่นี่เลยนะครับพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็ได้เด่น ห้าตัวนะครับได้แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้านะครับได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับ ว่าจะมาตัวไหนกันครับจะมาเป็นหลักหน่วยหรือว่าจะมาเป็นหลักสิบนะครับ สูตรนี้จะเป็นหลักหน่วยนะครับเข้ามา หลายงวดแล้วนะครับสิบกว่างวดแล้วนะครับพี่น้อง เข้ามาสิบกว่างวดแล้วนะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับ ได้แปด แปด เก้าศูนย์ หนึ่งแล้วก็ห้านะครับพี่น้อง อ่าได้ตามนี้นะครับพี่น้อง ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับ ครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้า นะครับ มาเลขหนึ่งและก็มาเลขสองนะครับที่ว่าได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับ ก็จะเหลือแค่สี่ตัวนะครับเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขห้านะครับ ที่ ก็จะเหลือสามตัวนะครับพี่น้องเลขศูนย์ก็มาแล้วนะครับได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าอันนี้ก็ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับ งวดนี้มาเลขศูนย์นะครับงวดนี้ก็มาเลขหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือแค่แปดเก้าห้านะครับที่ยังไม่มานะครับ ที่ตัวเลขแต่ละงวดได้ห้าตัวแล้วจะมาเลขหนึ่งและเลขศูนย์มาแล้วนะครับ แล้วก็จะเหลือแปดเก้าห้านะครับที่ยังไม่มานะครับ ก็ลองลองลองไปลุ้นดูนะครับพี่น้องถ้าชื่นชอบนะครับ ลองไปลุ้นดูนะครับถ้าชื่นชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ หลักหน่วยล่างจะมาตัวไหนกันนะครับหรือว่าจะมาสองตัวงวดนี้นะครับภายในห้าตัวนี้นะครับ หรือว่าจะมา ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ฝาก พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณแบบช่องไทยพารวยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับท่านไหนที่ได้เข้ามารับชม ใหม่ยังไม่ได้ กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหาพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้กดติดตามไว้ให้กันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้เฮงปังๆกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับลาไปก่อนนะครับ